สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมมีหนังสือที่น่าสนใจมากๆอีกเล่มหนึ่งมาสรุปให้ฟังครับ นั่นคือหนังสือที่ชื่อว่า The Laws of Human Nature หรือถ้าจะให้แปลเป็นไทยก็คือกฎแห่งธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเขียนโดยคุณโรเบิร์ต กรีน นักเขียนชื่อดังจากเจ้าของผลงาน The forty-eight Laws of Power นั่นเองครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนนั้นถึงทำแบบนั้น ทำไมตัวเราเองถึงตัดสินใจหรือรู้สึกแบบนี้ จริงๆแล้วหลายครั้งเราแทบไม่เข้าใจเลยว่าทำไมใครๆรวมถึงตัวเราเองด้วย ถึงได้ทำสิ่งต่างๆลงไป นั่นก็เพราะว่าส่วนที่ควบคุมความรู้สึก กับส่วนที่ควบคุมความคิดเชิงเหตุผลในสมองของเรามันทำงานแยกส่วนกันครับ ทำให้เราไม่สามารถใช้ความคิดไปสั่งหรือเข้าถึงต้นตอจริงๆของอารมณ์หรือความรู้สึกณขณะนั้นได้โดยตรง แต่หนังสือเล่มนี้จะเป็นเหมือนคู่มือชั้นดี ที่จะช่วยให้เราดำดิ่งไปทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งพอเราเข้าใจกลไกเหล่านี้แล้ว มันจะช่วยเราได้มากๆหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับคนเจ้าปัญหาหรือคน toxic หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เรามีเรดาร์ตรวจจับ มองออกว่าใครเป็นคนประเภทที่เราควรจะอยู่ห่างๆ หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จะมีวิธีรับมือกับพฤติกรรมของพวกเขายังไงดี เพื่อไม่ให้เราต้องเดือดร้อนหรือเสียพลังงานไปเปล่าๆ หรือการควบคุมธรรมชาติของตัวเองครับ ไม่ใช่แค่เข้าใจคนอื่นนะครับ แต่สำคัญคือการเข้าใจตัวเองด้วย หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เรามองเห็นนิสัยใจคอที่แท้จริงของตัวเราเอง รู้ว่าอะไรที่เราอาจจะเก็บกดไว้ รูปแบบพฤติกรรมซ้ำๆที่เราอาจจะทำโดยไม่รู้ตัว หรือด้านอื่นๆที่เราอาจจะอยากปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยครับ พอเราเข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงทำแบบนั้นแบบนี้ มันจะช่วยให้เราตัดสินคนน้อยลง และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขามากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแน่นแฟ้นกับคนรอบข้างมากขึ้นด้วยครับ และสุดท้ายก็คือการทำให้คนชอบเรา เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เราจะรู้วิธีสื่อสารหรือแสดงออกที่จะช่วยลดกำแพงหรืออคติของคนอื่น ทำให้เขาเปิดใจรับฟังและคล้อยตามความคิดความรู้สึกของเราได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะทำให้เราเป็นที่ชื่นชอบและได้รับการยอมรับมากขึ้นนั่นเองครับ ในหนังสือเล่มนี้เต็มๆมีถึง สิบแปด กฎเลยครับ แต่ในบทสรุปที่เราจะคุยกันในวันนี้ ผมได้จัดกลุ่มและรวมบางกฎเข้าด้วยกัน เพื่อให้กระชับและเข้าใจง่ายมากขึ้นเหลือเป็น สิบหก กฎ แบ่งออกเป็น ห้า หมวดหมู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละหมวดหมู่เลยนะครับ หมวดหมู่ที่หนึ่ง คนเรามักมีภาพลักษณ์ของตัวเองที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ในหมวดแรกนี้เหมือนเป็นฐานรากเลยครับ คือคนเราเนี่ยมักจะมองตัวเองดีกว่าความเป็นจริงเสมอ เราทุกคนมีภาพลักษณ์ของตัวเองในใจแหละครับ แต่มันมักจะถูกปรุงแต่งให้ดูดีกว่าความจริงนิดหน่อยเสมอ เรามักจะเชื่อว่าตัวเองฉลาด เก่ง เป็นคนดี มีเหตุผล และควบคุมชีวิตตัวเองได้ทั้งหมด กฎในหมวดนี้จะเน้นไปที่การทำความเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ และวิธีที่เราจะรับมือกับมันทั้งในตัวเองและในคนอื่นด้วยครับ กฎข้อที่หนึ่ง คนเราสนใจแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลัก ลองนึกภาพดูครับ ความสนใจจากคนอื่นเป็นเหมือนอากาศที่เราทุกคนต้องการหายใจ แต่เพราะมันมีจำกัดและทุกคนก็อยากได้ เราเลยมักจะหันกลับมาสนใจและชื่นชมภาพลักษณ์ของตัวเองในใจแทน เป็นวิธีเติมเต็มความต้องการนี้ด้วยตัวเอง คนที่เป็นพิษเป็นภัยในเรื่องนี้มากๆก็คือพวกที่หลงตัวเองครับ ซึ่งจริงๆมีหลายระดับมากๆ แต่ลักษณะร่วมกันก็คือพวกเขาต้องการการยอมรับและความสนใจจากคนอื่นอย่างมาก เพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าข้างในใจ วิธีรับมือกับความสนใจแต่ตัวเองทั้งของเราและของคนอื่นนะครับ คือการฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามทำความเข้าใจพื้นเพ ความคิด ความรู้สึกของคนอื่นอย่างแท้จริง ลองมองจากมุมของคนอื่นดูบ้างครับ กฎข้อที่สองในหมวดนี้ก็คือ คนเรามักคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่หรือเก่งเกินจริง เรามีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะพองลมภาพลักษณ์ตัวเอง คิดว่าเราเก่งกว่า มีความสามารถมากกว่าความเป็นจริงเยอะเลยครับ เช่นพอทำอะไรสำเร็จสักครั้งหนึ่งก็อาจจะคิดว่าตัวเองเก่งมากและเก่งมาจากตัวเองล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับโชคหรือปัจจัยอื่นๆ หรือคิดว่าทักษะที่เรามีด้านหนึ่งมันต้องใช้ได้ดีกับทุกๆเรื่องแน่ๆ ต้องระวังคนที่มีแนวโน้มนี้สูงๆ เพราะอาจสร้างปัญหาได้ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ส่วนกับตัวเองให้คอยเตือนตัวเองเสมอครับว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัดขอบคุณปัจจัยอื่นๆ และฟังเสียงร่างกายหรือสัญญาณเตือน เวลาเราพยายามจะทำอะไรที่มันเกินขีดจำกัดของเราครับ และกฎข้อที่สามครับ คนเราสามารถถูกโน้มน้าวได้ง่ายถ้าได้รับการยอมรับ เพราะลึกๆแล้ว เราก็รู้ตัวอยู่บ้างว่าภาพลักษณ์ตัวเองมันไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด เราจึงโหยหาการยอมรับและการยืนยันคุณค่าจากคนอื่นอยู่เสมอ เราเลยมักเปิดใจ ชอบ และฟังคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจ ยอมรับ และเห็นคุณค่าในตัวเรา นี่เป็นกลไกสำคัญในการโน้มน้าวใจคน ถ้าอยากให้คนชอบหรือเปิดใจรับฟังเรา ลองชื่นชมจุดที่เขาอาจจะกำลังกังวลอยู่ ตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆ หรือลองขอคำแนะนำจากเขาในเรื่องที่เขาเชี่ยวชาญดูครับ มันจะทำให้เขารู้สึกดีและลดกำแพงลงมา ในทางกลับกัน เราก็ควรฝึกเปิดใจรับฟังความคิด หรืออิทธิพลดีๆจากคนอื่นบ้าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอเหมือนตอนเป็นเด็กครับ มาต่อกันที่หมวดหมู่ที่สองนะครับ คนเรามักซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเลยครับ ที่เราทุกคนจะเก็บความคิดความรู้สึกบางอย่างไว้กับตัวเอง ไม่แสดงมันออกมาทั้งหมด เพราะถ้าเราพูดหรือทำทุกอย่างตามที่ใจคิดเป๊ะๆ สังคมคงวุ่นวายน่าดูครับ และคงไม่มีใครอยากคบกับเราแน่ๆ การอยู่ร่วมกันในสังคมได้มันต้องอาศัยการเก็บงำบางอย่างไว้เนี่ยแหละครับ กฎในหมวดนี้จะช่วยให้เราฝึกสังเกตและมองทะลุสิ่งที่คนอื่นอาจจะซ่อนไว้ข้างในใต้หน้ากากที่เขาสวมอยู่ครับ กฎข้อที่สี่ คนเราใส่หน้ากากเข้าหากัน เราทุกคนมีหน้ากากหรือมีโพสนาที่เราเลือกใช้แสดงออกในสังคม เพื่อนำเสนอตัวเองในมุมที่ดีที่สุด หรือมุมที่คิดว่าจะได้รับการยอมรับในสถานการณ์นั้นๆ แต่ถึงแม้เราจะควบคุมคำพูดได้ค่อนข้างดี ภาษากาย น้ำเสียง แววตา หรือสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่คำพูด บางทีมันก็ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงไม่มิดครับ ให้เราหัดสังเกตสิ่งเหล่านี้ให้ดี เช่นท่าทางที่ดูแข็งกร้าว หรือพยายามควบคุมคนอื่นอยู่ลึกๆ หรือความย้อนแย้งกันระหว่างคำพูดกับการกระทำ เพื่อช่วยให้เรามองเห็นตัวตนจริงๆ ที่อาจซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากนั้น ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถเรียนรู้ที่จะออกแบบ และใช้หน้ากากหรือวิธีการแสดงออกที่ดูดี เหมาะสม และสร้างความประทับใจในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติเช่นกันครับ หรือที่เรียกว่า impression management นั่นเอง กฎข้อที่ห้า เราซ่อนความอิจฉาไว้ข้างใน ความอิจฉาเป็นอารมณ์ที่ทรงพลัง แต่ก็เป็นอารมณ์ที่น่าอึดอัดใจมากๆ การยอมรับว่าเราอิจฉาใครก็เหมือนยอมรับไกลๆว่าเขามีบางอย่างที่เหนือกว่าเรา ซึ่งมันกระทบกระเทือนภาพลักษณ์ตัวเองที่เราอยากรักษาไว้ เราเลยมักจะซ่อนมันไว้ไม่แสดงออกมาตรงๆ แต่ความอิจฉานี่อันตรายนะครับ เพราะมันอาจนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดีลับหลังได้ เช่นการนินทา การปล่อยข่าวลือ หรือการขัดขวางความสำเร็จของคนอื่น ต้องระวังคนที่มีสัญญาณเหล่านี้ให้ดี เช่นชอบชมแบบมีนัยยะแอบแฝง ชอบขุดคุยเรื่องราวชาวบ้าน หรือพฤติกรรมเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายกับเราอย่างไม่มีเหตุผล ส่วนวิธีจัดการความอิจฉาในใจตัวเอง ให้ลองเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีโอกาสน้อยกว่าเราดูบ้าง หรือฝึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตครับ กฎข้อที่หก คนเรามีความก้าวร้าวซ่อนอยู่ลึกๆ เหมือนกับความอิจฉาเลยครับ ความก้าวร้าวเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานที่มีอยู่ในตัวทุกคน แต่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมส่วนใหญ่ เราจึงมักซ่อนมันไว้ หรือแสดงมันออกมาในรูปแบบที่แนบเนียนกว่าเดิม คนที่ก้าวร้าวมากๆมักจะอันตราย เพราะพวกเขากล้าที่จะทำผิดกฎหรือข้ามเส้น เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ สังเกตได้จากพฤติกรรมที่ดูหมกมุ่น ย้ำคิดย้ำทำมีศัตรูเยอะ หรือชอบใช้ความรุนแรงทางอ้อม เช่นการพูดประชดประชัน ทำเมินเฉย หรือพูดให้เรารู้สึกผิด ส่วนวิธีการจัดการความก้าวร้าวในตัวเองที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนทิศทางมันครับ เอาพลังงานความโกรธ ความไม่พอใจไปใช้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาทักษะ เอาชนะอุปสรรค หรือเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานด้านบวกอื่นๆ เช่นความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น แทนที่จะปล่อยให้มันกัดกินเรา หรือไปทำร้ายคนอื่น และกฎข้อที่เจ็ดครับ คนเรามีทั้งความเป็นชายและความเป็นหญิงในตัวเอง นอกจากอารมณ์แล้ว เรายังซ่อนลักษณะนิสัยบางอย่าง โดยเฉพาะลักษณะที่สังคมมักจะตีตราว่าเป็นของเพศตรงข้าม เช่นผู้ชายอาจจะซ่อนความอ่อนไหว หรือผู้หญิงอาจจะซ่อนความกล้าแสดงออก เพราะกลัวถูกมองว่าไม่เหมาะสมตามกรอบที่สังคมคาดหวัง แต่จริงๆแล้วเราทุกคนมีทั้งสองด้านอยู่ในตัว การยอมรับและการรู้จักดึงทั้งสองด้านมาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ จะทำให้เรามีความคิดที่ยืดหยุ่น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น และรู้สึกสมบูรณ์ในตัวเองมากขึ้น ลองฝึกทำอะไรในสไตล์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราคุ้นเคยดูบ้างครับ เช่นถ้าปกติเราเป็นสายลุยเดี่ยว ลองเปลี่ยนมาเป็นสายวางแผน รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือรอจังหวะที่เหมาะสมดูบ้าง มาต่อกันที่หมวดที่สามครับ พฤติกรรมคนเราเปลี่ยนไปเมื่ออยู่ในกลุ่ม เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาเรารวมอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เราอาจทำอะไรที่ปกติเราไม่ทำ หรือรู้สึกคล้อยตามไปกับอารมณ์ของคนส่วนใหญ่ได้ง่ายๆ นั่นเป็นเพราะเมื่อเราอยู่ในกลุ่ม เราจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เรียกว่าพลังของสังคม ซึ่งเป็นเหมือนพลังงานจากอารมณ์ร่วมของคนในกลุ่มที่มันติดต่อกันได้ง่ายมากๆ การเข้าใจพลังนี้สำคัญมากในการนำทางชีวิตในสังคมครับ กฎข้อที่แปด ความเป็นตัวของตัวเองถูกกลืนกินโดยกลุ่ม อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นในกลุ่มส่งผลกระทบต่อเราอย่างมาก และอาจจะกระตุ้นให้เราทำในสิ่งที่เราอาจไม่เคยคิดจะทำตอนอยู่คนเดียว หรือเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุปทานหมู่ ที่คิดตามๆกันไปโดยขาดการไตร่ตรอง ในกลุ่มมักจะมีการจัดลำดับชั้นไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ก็ตาม และผู้คนมักจะพยายามเข้าหาผู้ที่มีอำนาจหรือผู้นำในกลุ่มนั้น ให้เราคอยสังเกตและระวังสมาชิกกลุ่มที่เป็นอันตราย เช่นพวกที่ชอบประจบสอพอผู้นำอย่างออกหน้า พวกที่ชอบเคร่งครัดกฎระเบียบเพื่อควบคุมคนอื่น หรือพวกที่ชอบสร้างดราม่าปั่นป่วนให้เกิดความขัดแย้ง วิธีรักษาความเป็นตัวของตัวเองก็คือ ลองถอยห่างออกมา ลองเข้าโหมดสังเกตการณ์บ้าง เมื่อรู้ว่ากำลังถูกอารมณ์กลุ่มครอบงำ พยายามตระหนักรู้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นของเราจริงๆ หรือเป็นอารมณ์ที่แค่เรารับมาจากคนอื่น และฝึกคิดให้ต่าง หรือตั้งคำถามกับค่านิยมหรือความคิดของกลุ่มอยู่เสมอครับ กฎข้อที่เก้า คนเราได้รับอิทธิพลจากคนรุ่นเดียวกัน เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นหรือเจเนอเรชันไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ค่านิยม ความเชื่อ ทัศนคติหลายๆอย่างของเราถูกหล่อหลอมจากเหตุการณ์สำคัญ ประสบการณ์ร่วม หรือบรรยากาศทางสังคมในช่วงที่เราเติบโตขึ้นมา รวมถึงความขัดแย้งหรือช่องว่างระหว่างวัยกับคนรุ่นอื่นๆด้วย ด้วยการเข้าใจพลวัตของคนในรุ่นเราและรุ่นอื่น จะช่วยให้เราสื่อสารและเข้าใจความแตกต่างได้ดีขึ้น การแสดงให้คนรุ่นเดียวกันเห็นว่าเราเข้าใจและมีค่านิยมร่วมกัน จะช่วยให้ได้รับการสนับสนุนแนวคิด หรือการกระทำของเราได้ง่ายขึ้นมากครับ กฎข้อที่สิบ คนเรารู้สึกขัดแย้งในใจ โดยเฉพาะกับผู้ที่มีอำนาจ ลึกๆแล้วมนุษย์เราต้องการผู้นำทางที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น หรือให้ความหมายกับชีวิต แต่เรามักจะสับสนระหว่างผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริง คือคนที่มีปัญญา บารมี วิสัยทัศน์ และได้รับความเคารพ กับแค่คนที่มีตำแหน่ง หรือมีอำนาจควบคุมเฉยๆ เรามักจะรู้สึกสองจิตสองใจกับผู้ที่มีอำนาจ คือทั้งต้องการการนำทาง แต่ก็ไม่ชอบถูกควบคุมหรือบังคับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่อหรือตามใคร ให้ประเมินให้ดีก่อนว่าเขามีอำนาจที่แท้จริงหรือเปล่า เขาใช้วิธีการบังคับขู่เข็ญหรือเปล่า เขาสามารถให้การชี้นำที่เป็นประโยชน์ได้จริงไหม ถ้าหาคนที่เราอยากจะตามด้วยความเต็มใจไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดคือจงเป็นผู้มีอำนาจให้กับตัวเอง ด้วยการค้นหาและสร้างเป้าหมายในชีวิต ค้นหาสิ่งที่เราถนัดและสนใจจริงๆ แล้วใช้มันทำประโยชน์ให้สังคมในแบบของเรา ถ้าเราอยู่ในบทบาทที่ต้องนำคนอื่น การสร้างอำนาจที่แท้จริงทำได้โดยการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มีวิสัยทัศน์มองการไกล และมีความเข้าอกเข้าใจผู้ตามอย่างแท้จริงครับ ต่อมาหมวดหมู่ที่สี่ครับ การทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในหมวดนี้น่าสนใจและอาจจะจี้ใจดำใครหลายๆคนนะครับ คือเราทุกคนล้วนมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่มันกลับมาทำร้ายตัวเราเองอยู่บ้าง ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มักจะมีรากฐานมาจากลักษณะนิสัย หรือสัญชาตญาณที่เคยมีประโยชน์ในการเอาตัวรอดในอดีต แต่กลับกลายเป็นตัวถ่วงในโลกปัจจุบันครับ กฎข้อที่สิบเอ็ด คนเราไม่มีเหตุผลอย่างที่คิด ถึงแม้เราจะคิดว่าเราใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่โดยธรรมชาติแล้วเราถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มากกว่าความคิดเยอะเลยครับ เพราะในอดีตอันไกลโพ้น ความรู้สึกเช่นความกลัว ความโกรธ เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ช่วยให้บรรพบุรุษของเรารอดชีวิตด้วยการตอบสนองทันที โดยไม่ต้องคิดเยอะ สมองของเราเลยถูกสร้างมาแบบนั้น วิธีการจัดการกับความไม่มีเหตุผลของตัวเองก็คือ หนึ่ง รู้ให้ทันว่าอะไรคือปุ่มที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรงของเรา สอง ตระหนักอยู่เสมอว่าในขณะที่เรากำลังมีอารมณ์พลุ่งพล่านนั้น เราไม่ได้อยู่ในภาวะที่จะใช้เหตุผลได้ดีที่สุด และ สาม คือฝึกที่จะหยุดพัก ให้เวลาอารมณ์ที่รุนแรงของเรามันสงบลงก่อน ค่อยตัดสินใจทำหรือลงมือทำอะไรสำคัญสำคัญครับ กฎข้อที่สิบสอง คนเราไม่เก่งเรื่องการคิดระยะยาว เรามักให้ความสำคัญกับเรื่องเฉพาะหน้า ความสุขหรือความเจ็บปวดในปัจจุบัน มากกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะสมองถูกออกแบบมาให้มองหาอันตรายหรือรางวัลที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง วิธีแก้ก็คือเวลาเจอปัญหาหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ให้พยายามมองมันอย่างใช้เหตุผลและมองการไกลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามดึงตัวเองออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกชั่วขณะนั้น ลองมองสถานการณ์จากหลายๆมุม และที่สำคัญคือลองพิจารณาถึงผลกระทบรอบสอง รอบสาม ที่อาจจะตามมาจากการตัดสินใจของเราในวันนี้ด้วยครับ กฎข้อที่ สิบสาม คนเราทำตามแรงขับของนิสัยหรือ character คำว่า character ในที่นี้หมายถึงนิสัย หรือบุคลิกภาพที่เป็นแก่นแท้ของเราครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝังรากลึก และเป็นตัวกำหนดรูปแบบการกระทำหรือการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์ต่างๆ แม้บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ตาม ในหนังสือบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยน character พื้นฐานนี้ได้ แต่เราสามารถปั้นหรือขัดเกลามันได้ครับ นี่คือเหตุผลที่เรามักจะทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ หรือมีรูปแบบพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีต่อตัวเองหรือคนอื่นวนเวียนอยู่เรื่อยๆ ให้ระวังคนที่มี character ที่อ่อนแอ คือคนที่ไม่สามารถรับคำวิจารณ์หรือข้อเสนอแนะได้เลย พวกเขาจะปกป้องตัวเองตลอดเวลา ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ สังเกตได้จากวิธีที่เขาตอบสนองต่อความเครียด ความกดดัน หรือแม้แต่ความไม่สะดวกสบายเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน หรือวิธีที่เขาปฏิบัติต่อคนใกล้ชิด วิธีปั้น character ของตัวเองคือ หนึ่ง ใช้เวลากับคนที่คุณชื่นชมว่าเขามี character ที่ดี สอง สร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆขึ้นมาทดแทนนิสัยเก่า และ สาม พยายามรู้ทันรูปแบบพฤติกรรมแย่ๆของตัวเอง เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่ากำลังเข้าสู่วงจรเดิม ให้รีบมีสติและดึงตัวเองออกมาครับ กฎข้อที่ สิบสี่ คนเรามีทัศนคติส่งผลต่อการมองโลก เราแต่ละคนมองโลกใบเดียวกันนี้ต่างกันเล็กน้อยครับ เหมือนกับเราใส่แว่นตาที่มีสีต่างกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแว่นที่ว่านี้ก็คือทัศนคติ หรือมุมมองพื้นฐานที่เรามีต่อโลกและชีวิตนั่นเอง ถึงแม้อารมณ์ของเราจะเปลี่ยนไปได้ในแต่ละวัน แต่เรามักจะมีอารมณ์หลักหรือโทนสีของทัศนคติที่เป็นค่าตั้งต้นของเราอยู่ ซึ่งมันจะคอยกรองข้อมูลและตีความสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวัน มันเกิดจากความไวของสมองต่อสิ่งกระตุ้นบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าเราเจอคนที่มีทัศนคติโดยรวมเป็นลบมากๆ เช่นมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา ชอบจับผิด หรือเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง การอยู่ห่างๆอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ส่วนกับตัวเราเอง ถ้าเราสังเกตเห็นทัศนคติที่เป็นลบในตัวเอง เช่นความรู้สึกเป็นศัตรูกับคนอื่น ความรู้สึกอยากหลีกหนีปัญหา หรือความขุ่นเคืองไม่พอใจ ให้ลองพยายามปรับมุมมองอย่างมีสติ เช่นฝึกมองหาข้อดีในสถานการณ์หรือผู้คน หรือลองลงมือทำโปรเจกต์เล็กๆให้สำเร็จเพื่อสร้างความมั่นใจ หรือหาวิธีระบายความรู้สึกที่เก็บกดออกมาอย่างเหมาะสมครับ ต่อมาครับ หมวดหมู่สุดท้าย หมวดหมู่ที่ห้า คนเรามักต้องการในสิ่งที่ผิด หรือสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ ในหมวดหมู่สุดท้ายนี้ว่าด้วยธรรมชาติอันน่าปวดหัวของมนุษย์ครับ คือเราไม่สามารถพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือสิ่งที่เรามีอยู่ได้ง่ายๆหรอกครับ สิ่งที่ขับเคลื่อนเราจริงๆ คือความปรารถนา หรือความอยากที่จะมีที่จะเป็นที่จะได้ ไม่ใช่การครอบครองสิ่งนั้นจริงๆ เมื่อได้มาแล้วความตื่นเต้นก็มักจะจางหายไป และเราก็จะมองหาสิ่งใหม่ต่อไป กฎข้อที่ สิบห้า คือคนเราอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มี หรือยังไม่ได้มา เคยได้ยินสำนวนที่ว่าหญ้าอีกฝั่งมักจะเขียวกว่าเสมอไหมครับ นั่นแหละครับคือธรรมชาติของข้อนี้เลย ทันทีที่เราได้สิ่งที่เคยต้องการมากๆมาครอบครอง เราก็มักจะเริ่มมองเห็นข้อเสียของมันและเริ่มเบื่อ และหันไปสนใจสิ่งอื่นที่เรายังไม่มีแทน ถึงแม้ลึกๆเราจะรู้ว่าการได้สิ่งใหม่มา มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มอย่างที่เราคิด แต่เราก็ยังคงไล่ตามความอยากครั้งต่อไปอยู่ดี ด้วยความหวังว่าครั้งนี้แหละคือของจริง เราสามารถใช้ประโยชน์จากธรรมชาติข้อนี้ในการสร้างเสน่ห์ หรือทำให้สิ่งที่เรานำเสนอดูน่าสนใจขึ้นได้นะครับ โดยการทำให้มันดูเข้าถึงยากนิดๆ หรือมีความลึกลับน่าค้นหา คนจะยิ่งรู้สึกสนใจและอยากได้มันมากขึ้น เพราะมันเป็นสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้ครอบครอง อาจจะด้วยการเว้นระยะห่างบ้าง หรือการสร้างความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันพิเศษ หรือเกี่ยวข้องกับอะไรที่ดูท้าทาย หรือต้องห้ามนิดๆ ส่วนวิธีควบคุมความอยากที่ไม่สิ้นสุดในตัวเองคือ หนึ่ง ลองทบทวนอย่างจริงจังว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการและให้คุณค่ากับมันจริงๆ ไม่ใช่แค่อยากได้ตามกระแส สอง ใช้ความรู้สึกอยากหรือโหยหานี่แหละครับ เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และ สาม ลองเปลี่ยนทิศทางความอยากไปสู่การอยากในสิ่งที่ลึกซึ้งขึ้นกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เช่นอยากจะเข้าใจคนรักของเราให้มากขึ้น อยากจะเชี่ยวชาญในงานที่ทำอยู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กฎข้อที่ สิบหก คนเราอยากหลีกเลี่ยงการนึกถึงความตาย การตระหนักว่าชีวิตเรานั้นมีขีดจำกัดและวันหนึ่งเราต้องตาย เป็นความคิดที่ทำให้เราไม่สบายใจหรืออาจจะรู้สึกเศร้า เราเลยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่คิดถึงมันครับ แต่ในหนังสือบอกว่าการหลีกเลี่ยงหรือการทำตัวให้ชินชากับความคิดเรื่องความตาย กลับยิ่งทำให้ความวิตกกังวลที่ซ่อนอยู่ลึกๆมันแข็งแกร่งขึ้น และเพื่อหลีกเลี่ยงความกังวลนี้ เราจึงพยายามทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าควบคุมได้มากขึ้น ด้วยการทำอะไรน้อยลง ปิดกั้นตัวเองจากประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่ากลัวความล้มเหลว ใช้สิ่งเสพติด หรือกิจกรรมบางอย่างเพื่อทำให้รู้สึกชินชา หรือหลีกเลี่ยงการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้คน เพราะมันคาดเดาไม่ได้ ซึ่งพฤติกรรมหลีกเลี่ยงเหล่านี้กลับทำให้ชีวิตเราหดแคบลง กลายเป็นชีวิตที่เหมือนตายทั้งเป็น คือโดดเดี่ยว ซ้ำซาก และไม่เปลี่ยนแปลง ทางแก้ที่หนังสือแนะนำคือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความคิดเรื่องความตายอย่างมีสติ การยอมรับว่าเวลาของเรามีจำกัดนี่แหละครับ จะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาและเห็นคุณค่าของเวลาในปัจจุบันมากขึ้น ลองทำให้ความคิดเรื่องความตายเป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่นจินตนาการถึงวาระสุดท้ายของตัวเอง หรือลองใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือคิดถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลดูบ้าง มันจะช่วยให้เราเห็นว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตมันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิด และกระตุ้นให้เราใช้เวลาที่มีอยู่อย่างมีความหมายมากขึ้น และนี่คือภาพรวมของทั้ง สิบหก กฎจาก ห้า หมวดหมู่ของหนังสือ The Laws of Human Nature นะครับ จะเห็นว่าการทำความเข้าใจธรรมชาติที่ซับซ้อนและบางครั้งก็ดูย้อนแย้งของมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองตัวเอง การซ่อนตัวตน พฤติกรรมในกลุ่ม แนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว หรือความต้องการที่ไม่เคยสิ้นสุด มันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลายนี้ ได้อย่างราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น เราจะสามารถเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น ตัดสินคนน้อยลง สามารถรับมือกับสถานการณ์ทางสังคมที่ท้าทาย และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายได้อย่างแท้จริง ผมหวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้จะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดดีๆกับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเออจริงแฮะ หรือสนใจอยากเจาะลึกในแต่ละกฎแบบละเอียดนะครับ พร้อมทั้งตัวอย่างเรื่องราวบุคคลในประวัติศาสตร์ประกอบที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งคุณโรเบิร์ตกรีนเขาใส่มาเยอะมากครับในเล่มจริงผมแนะนำอย่างยิ่งให้หาหนังสือเล่มเต็มมาอ่านกันดูนะครับ รับรองว่าจะได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองและผู้คนรอบข้างอย่างแน่นอนครับ สำหรับในวันนี้เนื้อหาก็จบลงแล้ว ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับฟังจนจบครับ วันนี้สวัสดีครับ